อย่าเพิ่ง เขาจะคุย
เอาอะไรป่ะอาตูให้เรียกอะไรไหม
มางูอย่างเงี้ย
เอาเลยก็ได้เอาไปยี่สิบใบก็พอหมึกผมว่า
ฮะ
เอาคำขำเอาซ้อมไฟคำขำไง
เออมันแค่ warm อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
คนใหม่เราด้วย
โอเคได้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 
แค่เนี้ย
สักยี่ห้า
แต่แบบยี่ยี่สิบยี่สิบมันกลัวจะเป็นไฟเดียวนะสักสามสิบไหม
ไหมพี่ตู้
สามสิบสามสิบอ่ะได้โอเคได้ได้ได้
ได้ได้
ยี่ห้ามันได้พอดีกี่วันสามสิบ
สภาครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยกับฮิโรชิต่อ
คุยเรื่องอะไรคะปรึกษาเรื่องอะไรครับ
จะอันนี้ครับนัดนัดตีกันไหมครับ
อ๋อนัดตีไว้
พี่โตดูพูดดิ
ใช่ใช่
มันจริงมันจริงพี่
สายฟ้าสายฟ้าขอโทษนะครับอาตู้ชวนเล่นสักสามสิบใบเล่นไหมอาตู้
นั่นไงเป็นไงกูพูดไม่ขาดคำเป็นไงเป็นไง
เอาเอาให้มันจบเอาให้มันจบในวันเดียวแหละ เล่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอคุยกับคนในแก๊งก่อนได้ไหมมึง
อ่ะได้ได้ครับได้ครับ
มึงต้องเข้าใจนะที่ฟ้ามันไม่อยากเล่นเพราะว่า เอ็มดีมันไม่น่าไหวอ่ะ
อันนี้พี่อาร์ไม่ได้อยู่ในแก๊งพูดอะไรไม่ต้องไปฟังนะ
มีบาเรียวไหมพี่อาร์ต
เอออยากได้บาเรียว
แต่ว่าอย่างนี้เลยครับพี่ฟ้าเราเพิ่งส่งเงินแก๊งไปเงินเงินในตัวพวกเรามันน้อยแล้ว
ไม่ฟ้าแต่มันแปลกแปลกๆนะ
วันเดียวละสายฟ้าไม่ย้ำไม่ย้ำไม่ย้ำอืมไม่ย้ำไม่ย้ำสัญญาไม่ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปื่อยเลยเล่นกันหนุกๆเลย
ไม่ไม่หมึกรู้ว่าตอนนี้เอ็มดีเขามีแบบมีคนบอกว่าบอกว่าเขานินทาด้วยนะ
ช่างแม่งอะพี่
เขาบอกว่าว่าอะไรว่ารอบแรกการกินรังทำแตกรอบสองการทำแตกตอนนี้รวมกันอยู่แล้วนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรพี่ก็พี่ตอนเขาดึงดูดคนไง
ใครนินทาวะพี่
มีคนเยอะแยะ
พี่ฟ้าเริ่มใส่พี่อะ
อืม
เริ่มเริ่มใส่พี่
เริ่มใส่
ไวโอซีพี่ คิ้วติดกันเลยดูอะ
เฮ้ยบัสลูกพ่อ
ฮะ
เรียกเรียกเรียกแม่หน่อย
เรียกแม่หน่อยหน่อยครับ
นี่ไงแม่ผมมองนี่ไง
อ๋อมามีครับ
เอ่อ
อะ
ฮะ อะไรนะ ครับลูกครับ
พ่อมึงเยอะนะวัด
เอาแต่พ่อผมชื่อหมึกนะ
ไม่แล้วคนนี้ใคร
ไม่รู้ไอ้พี่ฟ้าให้กูเรียกเรียกมดอ่ะอีเหี้ย
เหี้ยเอ้ย
ทำไมนี้
ไม่อยากอยากอยากมีลูกบ้างอ่ะเผื่อจะได้เอาลูกไปล่อสาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่แล้วคนที่ยืนข้างๆสายฟ้านี่ใครครับเนี่ย
เอาลูกไปล่อ
เออเรียบร้อยมาเองแล้วอาสายฟ้าคุยเองเลย
พี่แบบนำ
อ๋ออ๋อหมึกลืมแนะนำรู้จักอันนี้อันนี้แฟนผมครับชื่อการเลนครับ
ฮะใจเย็นๆค่ะ
สวัสดีครับนี่อะไรมันครับ
อ๋อคือคือตอนตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ใช่แต่ว่าอนาคตไม่แน่ถูกไหม
อันนี้
ครับแล้วแต่อนาคตค่ะ
พี่สาวจะเป็นแฟนพี่สายฟ้าหรือเป็นแฟนพี่ฟิล์มครับ
หัวฮิโรชิใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เขาอยู่ต่อหน้าสาวแล้ว
ครับไม่ได้
อ่ะสายสายฟ้าครับเล่นเล่นไหมวันนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยพี่ฟ้าไม่เยอะพี่
เอาหน่อยเอาหน่อยสายฟ้าต่อต่อหน้าสาวต่อหน้าเออต่อหน้าสาว
อยู่อยู่ต่อหน้าผู้หญิงด้วย
ต่อหน้าสาวนะ
ต่อหน้าผู้หญิงอะเสียเสีย
เอางี้เอางี้
อ่ะอ่ะ
ไปให้ก็ได้ครับ
วันเดียวอ่ะแค่วันเดียวอ่ะแค่วันเดียวอ่ะสามสิบใบวันเดียวจบ
เอางี้คุณคุณ
ครับว่า
คุณคิดว่าแบบฝั่งเขาควรเล่นไหม
พี่มีโนโตะอ่ะ
เอาชีวิตน้องน้องฝากผู้หญิงนี่
พี่ลอย
ไม่แล้วพี่ฟ้าและเอ็มดีเพิ่งเปลี่ยนคนมา ยี่สิบกว่าคนอะ
คุณคิดว่าคุณไหวไหมล่ะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ได้เลยนะ
ฮัลโหลฟ้า
ก่อนนะอยู่ต่อหน้าผู้หญิงกูไม่ยอมนะแบบตัวกูกูพร้อมจัดเลยนะ
เสียจริงเสียจริงแล้วผมตอบไม่ไหวสามสิบใบด้วย
จีอีโรจี
ไม่ไม่ไม่แล้วเขาจะไหวกับคุณเหรอ
โอ้ยเอาดิสาวให้กำลังใจมาแบบนี้เอาดิ
ไม่ไม่ทั้งคู่ไงครับก็ให้เขาคิด
ผู้หญิงมั่นใจพี่
เอาเลยดีกว่าพี่ฟ้าเอาเลยดีกว่าไปอย่าพูดเยอะมากความ
ไปไปเดินไปหน้าสภาเลยสายฟ้าเอาเท่ๆไม่ต้องตอบแล้วเดินไปหน้าสภาเลย
มึงรอดูสิ
เดินเดินไปนู่นเลยเดินไปนู่นเลย เดินไปนู่นเลย
เดินขึ้นเลยพี่ฟิล์มหน่อย
คุณคุณ
พี่ฟ้าพี่เดี๋ยวพี่หล่อจริงนะพี่ฟ้าผมชอบพี่จริง
จบคุณดีกว่าปะ
เอ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรลุง
โอ้ไม่เอาพี่ฟ้าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
พี่ตู้พี่ตู้พี่ตู้ดูอยากรู้อยากเห็นเนาะพี่เนาะ
อะไรนะ
พี่ตู้ดูอยากรู้อยากเห็นเนาะ
ว่า
ไม่ใช่มันก็ต้องไปดักรู้ไงเรื่องผมเนี่ย
โอ้โห
แล้วไม่เป็นคนพูดตรงๆเนี่ยคนเนี้ย
พี่ปื้มพี่ปื้มเขาเรื่องเลยพี่เดี๋ยวไปนี่
พี่ดูอยากรู้อยาก
กูพูดไปแล้วกูพูดไปหมดแล้วเนี่ยรอเขาตอบเนี่ยบอกหมดแล้ว
มึงมึงมึงมานี่ก่อน
ครับ
พี่ไม่ไปอ่ะพี่
สำคัญสำคัญมากแบบมาก
อ่าโอเคโอเคสำคัญมาก
แค่แค่มือคนเดียวนะขอแค่มือคนเดียวไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกเลย
โอเคโอเค ครับ
นี่หมึกหมึกโกไหม
โกอยู่ปิดเสียงไหม
ปิดปิดเสียงต้องปิดต้องปิด
ได้ได้ได้แป๊บนึง
คือทรงนี้มันอคติแล้วเรารู้คือถ้าบัสดูมันอยู่แก๊งพี่บัสก็รู้ว่าทรงมันพูดอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเว้ยไม่ใช่แบบไม่ใช่กูไม่ใช่เด็กมานั่งฟังแบบที่อะไรไร้สาระกูมาจะมาคุยกับมึงเรื่องนี้
เขาได้ยินเสียงไอ้ซ้ำไงอยู่แบบเปิดไมค์ตะโกนว่า
เอ้ยมึงอย่าบอกว่าได้ยินเสียงมันตั้งใจพูด
มันเปิดตะโกนเลย
อยู่อยู่อยู่ๆเสียงมันก็แหลมออกมาเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มีเสียงมาเลย
เอ้าหัวหัวมึงก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่กูก็ต่างคนต่างอยู่ให้เนี่ยกูก็ไม่ได้ไปนั่งแซะหรือว่าไปทำที่อะไรแล้วมึงก็คุยกับไอ้หลุยอะไรปกตินะแล้วมึงก็ยังเหมือนอคติเป็นอะไร
พี่ซ้ำไปพูดอะไรอ่ะ
กูก็ไม่เข้าใจ
พูดว่าแบบเชิงว่าแบบอยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยมาคุยเรื่องรถอะไรไม่รู้เห็นตามมันบอก
มันเกี่ยวกับรถปะละบัส
ว่ามันเกี่ยวปะล่ะอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นเลยเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็มันบอกมันคุยกันกูไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงตั้ม
คนในวงก็รู้มีมีเสียงเพื่อนพูดอะ
ว่าไง
คือมันประจวบเหมาะที่พี่เดินมาปั๊บแล้วมันก็พูดว่าอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ แค่นั้นเอง
กูไม่ได้อคตินะกูบอกก่อนนะถ้ากูอคติกูไม่คุยกับพวกมึงหรอกนะ
แล้วพี่ก็เดินกลับ
มึงเกลียดกูขนาดนั้นเลยวะหรือว่าเอาขนาดไหนแบบ limit เลยเหรอแบบเต็ม max เลยปะกูได้หาเรื่องแบบเหี้ยๆมาเล่นกับพวกมึงได้ไง อ่าพี่เปาคุยกูก็คุยกับพี่เปาดีมึงอยากให้เปาเสียหน้ากันอีกเหรอหรือว่าไงหน้าเสียไปหลายรอบแล้วนะพี่เปาอะไม่สงสารเขาเหรอ
นี่เราจะยืนให้มันนั่งจะยืนให้มันด่าทำไมวะกูงง
นะ
ใจเย็นพี่แจ็คพี่ผมอาจอาจจะเข้าใจผิดกันผมขอโทษแทนดีกว่าพี่
สงสารเขาหน่อยบัสเอ้ยพี่เปากูกูเห็นใจเขานะไม่ใช่กูเคยอยู่กับเขามากูรู้ว่าเขาเป็นไงนะเห็นใจเขาหน่อยเว้ย
ผมก็รักพี่เปาผมก็รักอยู่แล้วพี่
ไม่
เพราะผมดูแลดีอยู่แล้วพี่
ให้น้อง มันคุยดีกว่าบาสให้มันมาคุยดีกว่าเมื่อกี้มันก็อยากคุยอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับอันนี้เรื่องเรื่องอะไรเดี๋ยวผมคุยเองนะอันนี้เรื่องอะไรครับสเก็ต
เรื่องที่ผมคุยไอ้ที่พี่บอกคุยรถนะเอารถมาให้ไงพี่
อ๋อมันเป็นเรื่อง
เออไปยืนด่าทำไมวะ
ทีหนึ่งครับพอดีว่าน้องมันเอารถผมไปมันไม่ได้คืนครับ ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องรถไม่ใช่เรื่องรถที่ผมได้ยินนะเมื่อกี้เขาเขาคือตั้งใจเปิดตะโกนให้ผมได้ยินเลยว่าเอ้ยผมแค่มายืนตรงนี้เองเนี่ยคุณยืนฝั่งนี้ใช่ปะแล้วผมยืนฝั่งนู้นอะ
ว่ามาเลยครับคุณเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ผมแค่มาหยุดแบบผมหยุดเปิดกระซิบคุยกันว่าเรื่องเรื่องอื่นนี่แหละไม่ใช่เรื่องพวกคุณอะแล้วเขาก็เปิดตะโกนมาเอ้ยอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็พูดชื่อคุณอะถูกปะเมื่อกี้
ก็ที่พี่ถามไงว่ารถอยู่กับใครผมก็ถามพี่อยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตู้
โอ้โห
เอาเถอะเอาเถอะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เอาเลยไม่เป็นไรเว้ยคือกูก็ไม่รู้อะ
มึงก็ดูเอาบัสมึงก็ดูเอาอ่ะ
ไม่แล้วแจ็คจะเอาไงครับว่ามาเลยดีกว่า
ผมได้หมดอยู่แล้ว
ไม่ผมก็ได้หมดเหมือนกัน
คือจะตีเหรอหรือว่าไงที่พูด
แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่เลยครับแล้วแต่
เออดิ
ไม่คือแจ็คแจ็คมายืนฟังมีแจ็คมายืนฟัง
ตีก็ได้ ไม่ผมไม่ได้ยืนฟัง
แล้วแล้วแจ็คได้ยินแล้วแจ็คเป็นไรครับ
ผม ผมไม่ได้ยืนฟังผมเดินมาหยุดพอดีแล้วมันพูดพอดีเลยแบบผมหยุดปุ๊บมันพูดเลยอะ
ตอนนี้ ไม่ผมเข้าใจแต่คือคนในแก๊งผมมันคุยกันอยู่ไงเข้าใจ
อะไร
ผมไม่ได้
มันมันมันไม่ได้ไปอยู่ใกล้เลยเลยนะมันไม่ได้
มัน ห่างกันจัดเลย
มันไม่ได้แบบอยู่ใกล้ขนาดนั้นนะ
คุณยืนอยู่อย่างเนี้ยแล้วผมยืนอยู่ตรงนี้
ไม่ คือคือแล้วแล้วเออเข้าใจเข้าใจครับแจ็คไม่ไม่
เนี่ยผม
ไม่บางบางบางคนบางมันอาจจะปรับหรือเปล่าครับมันปรับตะโกนไว้อะเข้าใจไหมมันอาจจะตะโกนตะโกนไว้อะ
ก็ถึงถามไงว่าน้องเขาข้องใจอะไรหรือเปล่า
ไม่ก็เลยถามว่าข้องใจอะไรกันหรือเปล่าเพราะอะไร
น้องเขาไม่พอใจอะไร
คือถ้าผมอยากเสือกผมเดินเข้ามากลุ่มคุณแล้วผมก็ยืนฟังเนี่ย
ไม่ได้คล่องครับพี่ผมไม่ได้เจตนาอย่างนั้นครับขอโทษครับ
ถ้าเขาไม่ได้ข้องมันก็ไม่มีอะไรแค่นั้นเองแต่ถ้าข้องใจก็ถ้าถ้าอยากตีหรืออะไรก็ก็ตามนั้น
อืมก็ก็น้องบอกว่าไม่ไม่มีครับไม่มี
ก็ที่ผมรู้มาก็แพ้
ไม่ผม ผมก็ไม่มี
บ่อยไม่มีใครข้องใจหรอกมั้ง
ไม่มันไม่เกี่ยวมันมัน
มันอคติส่วนตัวไง
มันไม่ได้เกี่ยว
บางทีอะ
เข้าใจว่ามัน
ว่าแพ้หรือชนะ
อคติแต่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่น่ามีใครมีอะไรข้องใจหรอก
แต่มันคือฝั่งตอสหรือว่าฝั่งพี่เปาก็คุยกันบอกว่าเอ้ยเลิกแซะเลิกอะไรกันได้ไหมก็ก็ผมก็ไม่ได้แซะอะไรพวกพวกฝั่งเอ็นบีนะ
อิ
แล้วทำไมผมโดนนี้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเป็นใครก็แบบเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยสรุปว่ายังไงวะเนี่ยหัวหัวเขาก็มาคุยกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอหรือว่าไง
นั่นแหละมันน่าจะไม่มีอะไรถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะตู้ก็น่าจะรู้ใช่ป่ะล่ะเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
การที่แบบอยู่นี่อาจจะใช้แบบแต่คำพูดแบบนี่นั่นเราเราก็ไม่พอใจ มันก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน
งั้นฝั่ง เอฟ ดี ไม่น่าไม่น่ามีอะไรติดใจหรอกครับเดี๋ยวผมบอกน้องให้ครับ งั้นนะ
โอเคครับ
ครับ นี่ไม่ไม่มีอะไรใช่ไหมอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับ
ขอโทษครับ
ดิมเฮดครับ
ครับครับเจ้าครับพี่แจ็ค
โอเคครับ
ที่เมืองไปเรเบลเรเบลล่าง
พี่ตีพี่
ไปนี่ก่อนไปรับคนก่อน
ป่าป่าป่า
โทษครับโทษครับโทษครับ
ลุยเปิดรถ
พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกมานี่พี่หมึก
ว่าไงว่าไงแบ็ค
ไหนกันนะฮัลโหล
ไม่กูแค่พูดแล้วแกอยากรู้หรอ
ว่าไงแบ็ค
กูกูคนในแก๊งมึงไม่เนี่ยฮัลโหลกูอยู่ไหน
อ๋อโอเคโอ้
ไปบิวล่างพี่ตัวแล้วแล้วรถรถอยู่ไปอ่ะ
ไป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 ล่างไปไปล่างเลย
ไปไปล่าง
ไปทำอะไรเบลล่าง
เอ้ยบอกบอกบอกอาโต้อาโต้เอ้ยไปไปไป บี เอ็ม ซี ก่อนไป บี เอ็ม ซี ก่อนอาโต้ไปเจอเลเวลล่างใช่ไหม
โป๊กเกอร์
เออตัวโป๊กเกอร์
ตัวโบเกอร์โอเคครับโอเคโอเค
ทำไมพี่มีอะไรอีกนะ มีอะไรอ่ะพี่มึง
ไปรับคน
เอาผมเข้าแก๊งเหรอ
รอดูเลยน้องชาย รอดูเลย
โหดไหมพี่คนนี้โหดไหม ไม่
ลองลองลองฟังเสียงรู้เลย
อยู่ เอ็น ที อาร์ ใช่ปะ ใช่ปะล่ะ
ไปดูไปดูรอดูเลยน้องชาย
แต่พี่ชอบให้บอกคนในน้องเลยพี่ พี่มึก ผมมาตอนนี้แก๊งขาดในแก๊งอะที่แก๊งขายอะขาดสปริงอะผมบอกมาอีกสามสามสามจุดห้า เอ็ม อะผมผมเป็นงานได้สปริงมา เอาเอาเอาสปริงของเองเลยได้ปะหรือว่าไงดีพี่
เอ่อไม่รู้ว่ะเรื่องเนี้ย หมายถึงว่าเองจะเองจะขายเข้าแก๊งเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ก็ก็แบบอย่างเงี้ยพี่ถ้ารอพี่ต่อใช่ไหมก็ก็ต้องรอพี่ต่อนัดสปริงได้ถึงจะแบบได้สปริงนะพี่ถึงจะได้ขึ้นปืนได้แต่ว่าถ้าผมเอาให้เลยผมจะได้ขึ้นได้เลยไง แต่ว่าผมก็ต้องเสียอีก เอ็ม
เรื่องปืนพี่ไม่ได้เป็นคนจัดการหรอพี่พี่ไม่เข้าใจว่าระบบตรงเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะ ต้องถามบัตรปะใช่ไหม
แต่ว่าผมก็อยากขึ้นเลยไงพี่ตอนนี้ใจมันอยากถืออะ
มึงอยากถือแต่มึงก็ไม่ได้นี่อยู่ดีปะก็ไม่ได้บวกอยู่ดีปะจะถือไว้ทำไม
ไม่พี่ก็ถืออย่างน้อยก็ภูมิใจไงพี่
วันนี้มันอาจจะมีงานทึมนะเองจะรีบขึ้นไปทำไมวะน้องชายเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่า
ผมมีอยู่ สิบหก เอ็ม พี่ สิบเจ็ด เอ็ม อะประมาณตีว่า สิบเจ็ด เอ็ม อะพี่ตอนนั้น
เออ
แล้วก็ตีสตาร์เฟลเรียบร้อยแล้วพี่สองร้อยอัน
เดินขับขับไปข้างหน้า
ไหนอะ งานทึม ไหนพี่ทึมไหนอะ
ไหนวะ
ฮัลโหลครับไหนไหนไหนใครตัวละครลับคนไหนครับ
เมือกเมือกพี่ใบติดคิวอยู่ มึงไปเซ็ตของรอก็ได้นะ
อ๋อรู้แล้ว
โอเคได้ครับ
พี่ใบ เอ็น ที อาร์ ใช่ไหม โอ้โหตัวละครรับอีกแล้ว
ติดคิวอยู่
พี่อาตู้พี่เอามาเลยเหรอครับพี่
เออ
แต่พี่พี่แค้นเขาขนาดนี้เหรอครับพี่ชายผม
ไอ้หลุยไม่งั้นต้องรับพวกกล่องเตรียมอาวุธรอเลยเอาเงินพี่ไปรับก่อน
ได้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 
เออกล่องเตรียมวุฒิบุหรี่เท่าไหร่พี่มีอยู่สามสิบห้าอันเอาวะ
เอา
เดี๋ยวเอามาเลย
ต้องใช้ต้องใช้ต้องใช้ประมาณสองร้อยอะ
เเท่าไหร่หลุย
เอ่อเท่าไหร่ตอนนี้มันสามสิบหรือยี่สิบแปดอ่ะพี่เบิร์ด
สามมันสามสิบบวกแล้วพี่ขายสามสิบพอปะ
ได้ได้ตัวโป๊กเกอร์มีใครขายกล่องติวให้ผมขายได้นะครับรับนะใครมีเยอะ
อาตู้เบอร์เบอร์ในเมืองเบอร์อะไรนะครับ
เบอร์หกเก้าหกห้าศูนย์ครับ
ไปเบพี่หมึกรับปะจะขึ้นไหนมีดหรือไม้พี่หมึกพี่พี่
เนี่ยต้องต้องถามมาตู้เนี่ยพี่ใบจะเอาอะไรอันนี้เบอร์ผม
ฮัลโหลครับพี่ครับ
ครับ
มีข้าวขายสักจานไหมครับ
โถยสัตว์ไม่ไม่มีครับ
ผมไม่
ราคาแพงๆเลยก็ได้ครับพี่
ไม่ไม่ไม่มีครับพี่ไม่มีไม่มี
อ๋อจานเอ้ยจานละแสนได้ไหมล่ะ
โอ้โห
โดนลุยแล้วอ่ะได้ไหมล่ะ
มันเขาขายจานละเท่าไหร่กันครับตอนนี้
ตอนนี้มันจานละห้าหมื่นอันนี้จานจานละแสนเลยไหมแสนรักกันรู้กันเนี่ยจะกินหมดกระเป๋าอะไรเกี่ยวเอาไปก่อนเลยจานละแสนกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
โอ้โห เก้าแสนเฉยพี่เอารถให้ผมหน่อยผมจะตายแล้วพี่
เก้าเก้าหมื่นกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรเดี๋ยวมันจะหมดกระเป๋ากระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
พี่หมึกพี่หมึก
กระเป๋าอะไร
ไม่เป็นไรก็
ไปเลยพี่ไปเลยไหม
ผมตายก็ได้ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนก็ได้เดี๋ยวรับกล่องเตรียมไว้ก่อนเอ้ยไปเถอะรถพี่ก็ได้ไปจะไปไหนเปล่าจะไปไหนไหม
ผมจะไปขึ้นปืนแล้วดิพี่
โอเคโอเคโอเค
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย smd กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.